เตรียมทดสอบระบบเตือนภัย Cell Broadcast หากได้ยินเสียงแบบนี้อย่าเพิ่งตกใจนะคะ กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ได้กำหนดให้วันที่ 2 7 13 พฤษภาคม 68 นี้ เพื่อทดสอบการส่งข้อความแจ้งเตือนด้วยระบบ Cell Broadcast ดังนี้ วันศุกร์ที่ 2 พฤษภาคม 68 เวลา 13 นาฬิกา เป็นการแจ้งเตือนระดับเล็กภายในอาคาร ทั้งหมด 5 พื้นที่ ได้แก่ ศาลากลางจังหวัดเชียงราย ศาลากลางจังหวัดอุบลราชธานี ศาลากลางจังหวัดสุพรรณบุรี ศาลากลางจังหวัดสงขลา และอาคารศูนย์ราชการอาคาร A และอาคาร B กรุงเทพมหานคร วันพุธที่ 7 พฤษภาคม 68 เวลา 13 นาฬิกา จะเป็นระดับกลางภายในอำเภอ 5 พื้นที่ ประกอบด้วย อำเภอเมืองลำปาง จังหวัดลำปาง อำเภอเมืองนครสวรรค์ จังหวัดนครสวรรค์ อำเภอเมืองนครราชสีมา จังหวัดนครราชสีมา อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี และเขตดินแดง กรุงเทพมหานคร วันอังคารที่ 13 พฤษภาคม 68 เวลา 13 นาฬิกา ระดับใหญ่ภายในจังหวัด 5 พื้นที่ ประกอบด้วย จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดอุดรธานี จังหวัดพระนครศรีอยุธยา จังหวัดนครศรีธรรมราช และกรุงเทพมหานคร โดยทุกท่านจะได้รับการแจ้งเตือนทั้งในรูปแบบของเสียงแจ้งเตือนดังขึ้นจากโทรศัพท์มือถือ และมีข้อความแจ้งเตือนปรากฏขึ้นบนหน้าจอโดยอัตโนมัติ ทั้งข้อความภาษาไทยและภาษาอังกฤษ เป็นข้อความดังนี้ ทดสอบแจ้งเตือนภัย Cell Broadcast จากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย โปรดอย่าตื่นตระหนก This is a test message from Department of Disaster Prevention and Mitigation. No action required. ขอให้ทุกท่านอย่าตกใจ เป็นเพียงการทดสอบเพื่อนำมาพัฒนาปรับปรุงระบบเตือนภัย ให้แม่นยำและรวดเร็วยิ่งขึ้น เมื่อเกิดเหตุการณ์จริงนั่นเองค่ะ
ด้วยความห่วงใยและปรารถนาดีจากกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม